ฮะแผนกเดินน้ำครับแผนกเดินน้ำครับ กะสบายดีเนาะครับเนาะมันนี่กับถอนมันครับโอ้มุนปุยปุยครับ อันนี้บ้าวยอนก็กำลังได้เฉียวแรกครับ เอ้ย สามรอบกะจม กำลังมาครับใส่หัวครับ มึงใส่มันสำนีไหม เกยล่ะ เอ้ย เบิ่งเบิ่งไม่อยากอายคนไหนเบิ่งไม่อยากอายรุ่นหน่อยเลยคุณ เดี๋ยวเรียบร้อยครับโอ้ทรมานครับ รถจมนี่นับครั้งประถวนเลย เดี๋ยวเอามันไปขายก่อนครับ คุณบ้าวอ่อน บ้าวอ่อนอ่อนไปแล้วบ้าวอ่อนอ่อน เอาฮะเล่นกันจักตัน ขั้นนี่ ฮะ เอาเล่นกันมาจักตันเหนียว ฮะ
หน่อยหาตันกู
เบิดนี่นะ
ลมรถเลย อ๋อบ่ลมรถมันโอ้มันบ่หอดดอก คันไหน มันไหม คันไหน โอ้คันนี้
เอาเอาเบิดนี่ก็ได้เอาเบิดนี่ก็ได้เอาเบิดนี่ก็ได้
โอ้จอบไหม นี่นะเจ็ดตันกัว
เบิดนี่จัดการตัว ว่าไปตะลุ่ยเดี๋ยว
เจ็ดตันกัวเอาแปดตันไป
เอาสิไปสองขั้นนี่เห็นเงินหมื่นบ่บาทเก้าสิบนี่
เห็น
เห็นเงินหมื่นบ่
เห็น
ได้บ่
ได้
เกินบ่ เกิน ฮะ
เออหาตันกันได้เงินหมื่นหรอ
ยี่นี่มันได้บ่นี่
ได้
ขั้นนี้ได้สามตันบ่นี่
ได้ มันก็คืออยู่แช่น้ำขี้ตม
เฮ็ดหน้าบ่ได้ฮอดค่าปุ๋ย
ได้ได้แต่หยา ได้อยู่ได้แต่หยา
เอาให้ เอฟ ซี เล่นเด้อนี่เด้อ เอาคอกสามเมตรห้าสิบกว้างสองเมตรสิบต่อละแน่ง อ่ะพอคางซื้อนี่เอา อะไร ไม่ต้องบวกน้องในเลยครับไม่ต้องบวก บักบ่เลือกครับบักบ่เลือก บ่บ่เลือกงานนะ ก็บ่เลือกหู้น้ำ ใครก็ได้ใครก็ได้ใครก็ได้ เบิ่งบอกคนงานบักสลาดมันมาตรวจงานล่ะ
เอาเจ้าพูดแบบสิ
เนี่ย
เจ้าพูดสิ
บักเดียนมันสิเอาเลย กูขี้เดียด
เอาเยี่ยมไอ้แม็กกันเลยตัว
ฮะ มึงมาจากบาท
แม็ก สองแสน
เกือบสองแสนขั้นที่สี่หมื่นกว่า
บิ๊กไบค์เจ้าใส่เหลือง
เอ้ยเอามาหยัง
โอ้เขามาโก้คนมาถามนี่เลย
มุนแล้วครับมุนแล้วครับ บักแดนมันมาเอาพี่เสียงไม่เพาะผู้สาวจังไรคือพี่เอ็มมันมา
มันจะได้นะ ตีก็แบบเอาเจ้าเจ้า เก็บไป
ฮาวนี่ฮาวแล้ว อันน้ำท่วมมันนี่มาคุ้มสูบออกจากหน้าเขาไม่ได้เฝ้าลก สร้างมาว่าเรากลางเต็นท์เนาะ เขียนได้ยัง แต่ไอ้โมยัง เอาเขามาส่งกันดีล่ะ ท่านเห็นนะ เขาโตมาหาพ่ออยู่เขาท่านส่งนะ โอ้โหเพราะไม่ได้รับสาย เป็นเขามาส่งอยู่บ้านนะ งงแล้วเพราะไม่ได้
ตัวอย่างตัวอย่าง
เอาเอาให้ เอฟ ซี มาเล่นกันเด้อนี่เออเท่าไหร่นี่ เดี๋ยวสิมาเฉลยครับเดี๋ยวมาเฉลย นี่ เอาเดี๋ยวเอามันไปขายก่อนครับ มันเราเฮ็ดเองบ่ ลูกไผ่แล้วเอามาส่งเลยเหรอ
เพราะว่ากะทิมันแข็งมันมันของเยอะเลย
รู้คือเป็นตาเสียบหรอวะ กินหลังกินหลัง
นี่ใครเขากินข้าวแดง
ไหน
สำคัญอยู่ใส่
เขากิน
ก็ยืนที่เต้นกันแท้
ผู้ใด
บ่ยังแล้วถือมีดลงไปทางผุนนะกูสิว่า
เกมที่มอไซค์ไปเอาถั่วงอกน้ำผู้นะ เห็นไหมมอไซค์ไหมมอไซค์บัง
ถั่วงอก
ถั่วงอกถั่วงอก
เรียบร้อย
คนคนมาเขีย
คนสู้กับเกียร์ป่ะครับ
ปูก็ตายเลย <laughs> อันมูตากินกองเสียบครับกอกสองมากอกสอง กินอิ่มเลยกินหลายๆเลยมากๆเลยมากกินพุ่นบ่
มันบ่อยู่
ได้หรอบ่
แท้
โอ้ผัดกะเพรา
เอาไปเอาไป
โอ้ตันหาเขาจีบงใส่ใส่กล่อง
กินยังก็กินนั่นน่ะยาก
เอองามเลย
อืม
แบ่งไปมึงขนมกิน
แล้ว กูตัวบอกแม่นมาได้เว้ย
อยู่มา
กูกูตัวมูมึงมา
ผัดกะเพราอัด
มาได้ใส่มึงมาอีหลีอยู่นี่
ก็เขาหอไปเขาโทรไปหาเก
แม่นบ่มันอยู่ไส
ที่อยู่บ้าน
พี่มึงเฮ็ดคุ้ยยังอยู่พี่มาซั่น
ถามอยู่มาบ่นี่
เยอะแยะ
บ่ไปหรอกเพราะว่า อยู่หิวอ่ะ
ยิ้มบ่มาก
เดี๋ยวสิมา
เอิ้นเอิ้นฮิมูฮิมูมาโทษมัน
มาเออ
เฮ็ดหยัง
โอ้
แหน่บักเลอนางเทศกินว่ามันครับ เจ้าวัด
เขาทั้งว่างๆ
เขาสิกินเขามึงลูกหนีมึงกินเขาเลยกินเขา ลูกออกหนี
ผมวิ่งหมองนัง
พูดไปกินอยู่บวกคน
กินออกไปลงต้มเนื้อมาดิ
เออไม่ให้มันลงขี้ต้ม
ข้าวสาร
พาตลอดสามเหรียญ
เออ
เออด่าซ้ำเออ
อ่ะผักจ้า
ข้าวเหนียวมาข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวบ่
อ่ะผักจ้าเอ้ย
ข้าวเหนียวไปนั่น
เอาข้าวเหนียวเลยเออเอาข้าวเหนียวมา
ซีเบิ่งเขากัน เขามันเลือนมันเลยมัน
คือข้าวเหนียวใหม่
ข้อแดง
อืม
ข้าวเจ้ามันห่อน
เมื่ออะแดงเลย
ข้อแดง
เออเขาเขาแดงเมื่ออะ
ฮะฮะอันเปิดข้อเหมือนข้อแดงมันขึ้น
ผมมีแดงหรอก
โอ้มันดูดนุ่มนี่นะมันดูดนุ่มนมมันแดงมันมือไหม
เออ
นมมันจำมันจำอยู่ นี่
ไทยตัวงอกว่า
ขอบคุณออกดังนะมึง เตรียมมีผัดกะเพรา
มาพื้นนี่ไม่เจม ไอ้อีเมีย
เอา
มันหลายแห้งเลยนี่
เอาเบอร์ยังมา ไปก็เลยเบอร์ยัง ซ่าๆมาเลย
ถอดมันเหมือนรถเกี่ยวเหรอนะ
กูว่าเอาไปมากกูยันใส่แต่พันเดียวอันเดียวก็ขายไปกินอยู่
รถเกี่ยวบ่
เดี๋ยวงานเลยละอัน
ครับอยากเว้ยใช้แบนเดียว
ดีว่ามันเป็นฟันปลาแต่เป็นอันนี้ธรรมดานะ
ดีนะเป็นหมกที่อัดครับรถถ้าเป็นผู้อื่นน่ะมึงกูอยากให้
แห้งมันตกเนาะมันเล่งไปแห้งตก
ของเราใช้ฟันคูมันบ่แห้งเนาะมันเป็นธรรมดาเนาะมันยืด
เอาลุงงัดเด้ ไปทางใดล่ะ
โอ้ยาวเว้ย เป็นยาบ้านพี่น้องกัน
ว่าจะกินขนมเส้น
อืมหนึ่งคือ
บัดมือฝนอันเดียวคืออิ่มเพิ่นคือกินข้าวแซ่บเลย
กินว่ามัน ทอพญานาค เห็นงานว่ามันหลอดดูดกาแฟ
กูไปหาปลาน้ำเขากูกินเขาแซ่บ
เสียง
ไม่คลิปเยอะคลิปกินเขาเหมือน เห็นลงมาติ๊กต็อก
อืม
เดี๋ยวจะมึง
บอกแล้วพี่ดาว
อืมย่านหยัง
กูสบายสบายอยู่แล้ว
อืมมันมาย่านไผทั้งสิ้นอืมมันบ่มีไผอยู่แล้วมันมาย่าน
เราจะไปที่ว่า เราจะไปที่บอก
อืม
อืม
ที่รัก
มึงมึงเห็นบ่
ที่รัก
อืม อยากด่าเขาก็ด่า
อืม
ว่าอารมณ์ดี
กินขนมเส้น
ง้อเขาเขาหัวเราะเสย โอ้เงือดสมองมันยังแห้ง คนธรรมดาเฮ็ดบ่ได้ครับ
ว่างเลย
อืมกินหรือบ่
ไม่ห้อง
ยังหะอย่าว่าอิ่ม ฮะ
อย่างผมนี่อยู่
วางนี่แหละ เออ
ทั้งสี่
ผู้อีตายนะ
จะแม่นคนสิกินหมองใดกับมันยุหมองหันไว้
คือบ่เห็นมันเนี่ย
ต้มไปบ้านเท่สวย
มันเปลี่ยนเฟซใหม่บ่
อืม
ตายอัญชลีเออ
อาหาร เอาอีกหมดละ
มันเปลี่ยนชื่อใหม่บ่รู้สึกเอา
ตายอัญชลีเปลี่ยนชื่อใหม่
เกือบแล้ว ตั้งไปน้ำตัวยาง
ว่ามันเอียงเกือบเกือบ
ตั้งอย่าไปตั้งกับตัว
เกือบใหม่
เนาะ
ว่าแม่น
อืมครับ
กำลังออก
บูดเล่น
เรือหอด
เดี๋ยวตอนบ่ายสิถ่ายเบิ่งตอนมันเฮ็ดเวียกเด้อเอฟซีเด้อ
น้ำยาภายในใส่ตอง
ตอนเฮ็ดเวียกกับตอนกินเด้อเปรียบเทียบกันให้เบิ่งเด้อ
น้ำยาย่ายย่าย
ไล่